ตกนะพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกขนมเฮาเป็นเป็นธงห้ามไปเป็นแก๊สหรือเป็นหยัง
เอาบ่ละ
โดยโดยนบไอ้โดนบไอ้โดนบไอ้โดนบอะไรนบนี่นะ
นมเอาเฮ็ดจังไดนมเอา
ทุญ่าลูกทุญ่าพี่น้อง
นบ
เออขายขนมซื้อบ่แม่นซื้ออยู่บ่บ่มีเงินได้สิได้กินวันนี้บ่มีเงินของไทยเพิ่นฝากมา
ขอขอบใจเด้อ
เอามามาเลือกเอา
เหลือเอาเลยร้อย
ขนมนี่เป็นเป็นของฝากมาจากครูบาทางฝั่งไทยเอาสามถุงบักละอ่ะเอาตัวใด
นับได้อยู่บ่ เขาในหัวนี่
ได้อยู่เขานี่
นี่พี่น้องทางไปเราขี่รถถีบมาเมื่อกี้นี่นะ
เออ
ทำยองไปเทิงๆอ่ะบ่ยองไปเทิงๆดิทางพี่น้องทางที่เราจะไป
นี่ นี่ เออ
ดันโดนเนาะพี่น้องนี่ทงเปล่ามันบ่นะนะเอาบ่ลูก
คิดว่า เอาไหมคุณย่า
เอาทุญาเป็นบ่
คุณย่านะได้
โอ้
โอ้เป็นเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
อะ
ผู้ใดอยากได้ขนม
อันนาเอ้ยมีขนมมาแจกผู้ใดอยากกินล่ะออกมาเอา เออ
แล้วแล้วนะพี่น้องคนกะกำลังตกเนาะผู้ใดอันน่ะนบงามๆเด้อผู้ใดอยากกินน่ะเด้อต้องนบงามๆ
อันนี้มีอ่าซื้อกินอยู่บ่ขนมแบบนี้
เสีย
อืม
บ่ได้ซื้อเป็นหยังคือบ่ซื้อ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
ดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
สิเอาไปฝากไผแหน่ขนมนี่
เอาผักแม่
เอาไปฝากแม่เด้แม่ก็อยู่นี่เนาะอ่ะบัดนี้ขอบใจพระอาจารย์แหน่ที่พระอาจารย์
ก็ เลยก็สบายดี
ขอให้ร่ำรวยขอให้สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้เนาะทิพย์พร้อมด้วยทีมงานกำลังสิออกไปแจกขนมเนาะพี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้ไปแจกฮอดไสเพราะว่าฟึมครึ้มฝนอีกแล้ว <laughs> ไปไกลบ่ได้เนาะพี่น้องช่วงนี้ฝนตก และอีกอย่างก็ทางบ่ค่อยดีเนาะทางนอกเฮาก็เลยสิแบบไปได้แต่อ้อมแอ้มใกล้ๆบ้านเฮาเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเนาะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับพระอาจารย์ฝั่งไทยที่ฝากขนมมาเพื่อให้เด็กน้อยทางฝั่งลาวเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์ขอให้มีพลานามัยสมบูรณ์เนาะอายุมั่นขวัญยืนอันน่ะแล้วก็เนาะมีพี่น้องคอมเมนต์ในคลิปก่อนที่ว่าเราได้ไปใส่น้ำมันอ่าประมาณเพิ่นว่ารวยแล้วเนาะใส่น้ำมันทีละเต็มถังเลยขนาดน้ำมันแพงคือบ้านเฮาเนาะพี่น้องปินไปด้วยนะ คือบ้านทิพย์มีปั๊มน้ำมันแต่สามปั๊มเนาะ ปั๊มตัวนี้ปิดโดนไปได้แหละ
ไม่ใช่เป็นปีเลย
หลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่เริ่มน้ำมันขาดแคลนก็เริ่มปิด แล้วก็มีอีกสองปั๊มเนาะแม่นบ่
แม่นช่องปั๊มกับปิดเปิดปิดเปิดอย่างนั้นละ
ยังเหลืออีกสองปั๊ม
สามสามปั๊มอีกสามปั๊มแต่ว่า
ปั๊มตัวเทิง
ปั๊มตัวอยู่เทิงหันปิด
ปิดเนาะ
แม่น
อีกสองปั๊มอยู่บ่อนใดบัดนี้
พัชไลแล้วก็อยู่ข่อยนี่ได้ข่อยตลาดได้สินะ
โอ้ อ่า เป็นสี่ปั๊ม
สี่ปั๊ม
บัดนี้เนาะ ปั๊มตัวเทิงก็ปิดแม่นบ่เหลือแต่สองปั๊ม และสองปั๊มนี่ ปั๊มตัวนี้รู้สึกว่าสิเปิดอยู่เลย แต่มื้อมีน้ำมันก็มี มื้อบ่มีก็บ่มีแม่นบ่
ส่วนหลายมีบางบางบางอันบางมื้อก็มีน้ำมันชนิดเดียวมื้อก็บ่มีเลย
อ่า บางมื้อมีบ่ครบเนาะ และอีกปั๊มหนึ่งหั้นก็คือกัน เพราะว่าอยู่บ้านทิพย์นี่ก็คือมันห่างไกลจากในเมืองแหน่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเนาะพี่น้อง แล้วที่นี่หั้นก็เลยแบบบ่ค่อยได้ใช้อยู่บ้าน เนื่องจากมันบ่ค่อยมี และอีกอย่างก็คือราคามันก็สูงกว่าอยู่หลักสามเนาะ
แม่น
เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่หลักสามมันเป็นปั๊ม ปอ ตอ ทอปั๊มใหญ่เด้ แล้วที่นี่มื้อก่อนที่ไปใส่น้ำมันหั้นก็คือว่าไปใส่อยู่แก่งกอกแล้วมันบ่มี แก่งกอกก็บ่มีเนาะ นอกจากน้ำมันแพงแล้วน้ำมันก็บ่มีอีก แล้วที่นี่ก็เลยแบบไปธุระอยู่หลักสามก็เลยว่าใส่อยู่หลักสามเลย ซึ่งแก่งกอกกับบ้านทิพย์ห่างกันนี่ยี่สิบสองกิโลเมตร แต่ว่าบ้านทิพย์กับหลักสามนี่ห่างกันสี่สิบสองกิโลเมตรเนาะ แล้วที่นี่เป็นหยังทิพย์คือเติมน้ำมันใส่เต็มถังเลย ก็ญ้อนว่าสมมุติว่าทิพย์ใส่ทีละแสน ทีละสองแสน ทีละสามแสน ขี่มื้อเดียวสองมื้อหมด ก็ต้องเที่ยวไปหลักสามสิบห้า สี่สิบสองกิโลเมตร
เดี๋ยวไปใส่น้ำมัน
มันก็สิคุ้มบ่เพื่อไปใส่น้ำมันมันก็หมด หรือบ่ก็ท่าจอบอยู่ในบ้านทิพย์นี่เด้ คันยามเราอยากได้ไปเวียกไปงาน
จำเป็น
เวียกจำเป็น เวียกโน้นเวียกนี้ ถูกช่วงมันบ่มีเดะซั้น เฮ็ดจั่งใด
เหี่ยว
มันก็บ่ได้ว่ารวยดอกว่า
มันเพื่อความสะดวก
แต่ว่าเพื่อเวียกเพื่องานของเรา เพื่อมันแล่นเวียกสะดวกสบาย ใช้มื้อหน้ากับใช้มื้อนี้ก็ต้องใช้คือเก่า และอีกอย่างเนาะ มีเงินส่ำใดก็ซื้อเวลากลับคืนมาบ่ได้ ฉะนั้น เวลาที่จะเอาไปใส่น้ำมัน
เด็กปั๊มนี่
แต่ละอันแต่ละ
ปั๊มนี่ก็จะมีแต่
อันนี้มีแต่หยังนี่
มีแต่กระส่วนแอดซังเบิดแล้วเนาะ
มีแต่กระส่วนแอดซังบ่มี มันสิเป็นประมาณนี้ บางมื้อบ่มีแอดซังเดะ เราก็บ่ได้ใช้แม่นบ่ นี่แหละเนาะพี่น้องก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นหยังทิพย์คือใช้น้ำมันหลาย ตอนตอนนั้นเนาะ บ่แม่นมีเงินหลายเดะเลยใช้หลาย แต่คิดเบิ่งว่าเวลานี่ใช้หาเงินได้ คันเราเอาเวลาไปเพื่อเติมน้ำมันแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เทื่อละสิบซาวนาทีรวมกันสี่ห้าเทื่อก็เป็นเท่าใดล่ะ เป็นชั่วโมงแล้วเราเสียไปแม่นบ่ ก็เลยต้องได้ใช้
น้ำมันเที่ยวไปเที่ยวมาอีก
แม่น แล้วก็คือในอันนี้เรา เราก็บ่มีเงิน support เรื่องน้ำมันแหละเนาะ <laughs> ถ้าพี่น้องท่านใดอยาก
หมดแหละ
support ก็สามารถ ติดต่อมาได้นะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเงินส่วนตัวของทิพย์เนาะบางเทื่อที่บ่มีเงินน้ำมันเราก็ใส่งบตัวเอง
ไปแจกคนขนมมื้อนี้กะงบเองนะ
ไป แม่นนี่แหละเนาะ
บอกเวลาเราใส่มาแล้วมันเต็มทางบัดเราอยากไปทางนี้ทางที่บ่มีน้ำปั๊มน้ำมันก็มันก็สบายเราบ่ต้องไปเติมน้ำมัน
มันก็สบาย แม่นแล้วก็บ่รู้ว่าน้ำราคาสิขึ้นสิลงอีกบ่เพราะว่าเราใส่จึ้งไว้แล้วก็มันขึ้นมันลงก็คันน้ำมันบ่หมดก็บ่ได้ห่วงหยังหลายเนาะและฝนตกพี่น้องตอนนี้
ฝนตกนะพี่น้องออกมาแต่บ้านกำลังวิดเทือน
<laughs>
ฝนตกนี่อันนี้ก็คือปั๊ม
แม่นแล้วก็อันนี้ก็คือปั๊มที่สามที่มีในบ้านทิพย์เนาะ
ที่สามปิด ปิด
นี่ก็คือปิดเนาะพี่น้องบ่มีน้ำมัน
มีน้ำมัน
เหลือปั๊มที่สี่แต่ว่าเราบ่ได้ไปทางนั้นก็บ่แน่ใจว่าสิเปิดบ่ถ้ามีน้ำมันก็เปิดถ้าบ่มีน้ำมันก็บ่ได้เปิดแต่ละแม่นแต่ละมื้อต้องได้ลุ้นว่ามีหรือบ่มีน้ำมันรถ
อันทาเบิ่งว่ารถน้ำมัน
คิดว่าแบบว่า
รถน้ำมันมาแล้วจือซี่มันซี่นี่ลงปั๊มนี่ซี่นี่ลงปั๊มนี่เลยแบบเฮาก็สิไปจอด
มันสิสีต่างกันบ่
แม่นมันแต่ละบริษัทมันบ่คือกันเด้มันมีคนละสีแล้วบัดนี้เวลารถน้ำมันซี่นี่มามันต้องไปลงปั๊มนี่ว่าสิก็เฮาผู้อยู่ไกลเฮาก็เออเห็นอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็บ่แน่ใจว่ามันสิมาทุกมื้อบ่นะไปจอดเอาตอนนั้นก็ทันอยู่
อ่า นั่นแหละ คือคือบ้านทิพย์นี้ยังขาดอยู่เนาะน่าจะเหลือเงินบาทนั่นแหละเหลือเงินบาทคือราคาประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ว่าด้วยเรื่องการขับรถข้ามคลองน้อยเป็นจั่งใดแม่น้องนิว <laughs> พอน้องนิวได้ไปเบิ่งคลิปนั้นบ่
บ่ บ่เอาอีกแล้วบัดนี้บ่เอาอีกแล้ว
บ่ทันได้เบิ่งเสียวขนาดแนวถามเพิ่นว่าทางนี้ไปได้บ่ก็คิดว่าไปแล้วมันสิฮอดหน้าวัดเนาะแล้วทีนี้หั้นไปแล้วมันมีมันมีทางแยกเนาะบ่อนเราข้ามบ่อนที่หนึ่งก่อนสิฮอด
ทางนั้นหันคันไปเลยลมเลยเลย
คันกัว คันต้นนั้นหั้นมันล่มแรงเนาะก็เลยแบบว่าเลือกเออตัวนี้คือแบบดีๆแน่แต่ก็แปลกอยู่มันคือบ่มีรถแม่น้องนิวว่าเออน่าจะได้อยู่บัดไปฮอดแล้วไปฮอดหลังวัดเนาะไปฮอดหลังวัดแล้วทีนี้โง่รถกลับก็ก็สิยากอยู่หั้นนะแล้วก็ทีนี้ก็แบบแบบห้าสิบห้าสิบนะคันสิกลับหลังนี่ก็ถอยยากคันสิไปหน้าก็ทางห้อมซี้นะก็
ก็ได้ เป็น
แม่นทีนี้ก็เลยแบบสิไปโตกับสิกลับก็พอดีโถกันเนาะพี่น้องแล้วอีกอย่างก็แบบสิเสียเวลางูเข้างูออกอิหยังอีก
นี่ขี่รถถีบทางหน้า
ออกมาก็ย้านล้มอีกเนาะแล้วทีนี้ก็เลยว่าเอาไปไปทางหน้าก็คือพี่น้องเห็นเนาะแบบคือแบบมันเป็นตาย้านแรงอีหลีเดะคันสมมุติว่าเวบ่ถูกเนาะหรือว่าดินมันล่มข้างหนึ่งหั้นมันโงยลงเลยเดะปีนว่ำเลยเดะ
แต่ว่ามองหันค่ะอยู่แบบว่ามันมันน้ำมันก็บ่ได้เซาะเนาะมันเป็นดินแนน
แบบ มันเป็นดินแน่นมันเป็นดินด่างแน่แต่ฝนตกเดะมันมีน้ำขังอยู่ในหั้น นั่นแหละเป็นทางที่แบบตั้งแต่ขับรถมานี่
เสียวสันหลัง
ป้าที่สุดของที่สุดเลยหัวใจเต้นตึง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 อยู่เพราะมันเป็นตาย้านแฮงเนาะคันผู้ชายขับก็อาจจะแบบธรรมดาแม่นบ่แต่อันนี้ที่ขับรถบ่ได้แข่งเนาะ
ผู้ชายก็ยังมีขาสั้นคือกันนั่นแหละ
ขับรถบ่ได้แข่งแล้วไปขับทางจั่งซั้นโอ้ยแบบทิพย์จนได้ตัดออกเป็นสองคลิปหั้นแหละแบบแบบคลิปนั้นก็ลุ้นพอแล้ว
คลิปนั้นมันก็
ให้พี่น้องลุ้นทีละอัน
เป็นสิบปลายนาทีแล้วที่บอก
แม่นเช้าป้ายไว้แล้วตัดออกนั่นแหละก็เลยแบบว่าปล่อยคลิปนั้นก่อนพี่น้องเทื่อหน้าบ่ไปอีกแล้วเห็นพี่น้องหลายคนก็ ไม่เอาอีกแล้วนะน้องทิพย์อันนี้ก็บ่เอาอีกแล้วคือกัน
ไปแต่ ไปแต่บ่เฮ็ดแบบเก่า บ่คืนนำเลยบัดนี้
บ่เชื่อแม่น้องนิวแล้วบัดนี้
แต่ว่ามันก็คือว่ามันก็ใหญ่อยู่แต่บัดเวลารถมันไปแล้วมันก็คือบ่ใหญ่ เด็กขี่รถถีบทางนั้น
แม่น พอดีลมแต่ตีนรถนะคันแบบ
แวนก็ได้พับอ้าวเฮ้ย
พี่น้องก็ว่าน้องทิพย์ตารถนะไม่ใช่หูรถ
พับเอา พับเอาหูรถ
อ่าเห็นผู้หนึ่งแล้วเนาะ
เป่าไม้
ถ้าใส่พี่น้อง
เป่าไม้พี่น้องนี่ถีบรถถีบไปไปหลัดแล้วทางนาคนแรกจังสิตอนนี้กะ
อ่าสิเอาขนมไปแจกเนาะ
เจอเป้าไม้แล้วพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้เอาอัน
ท่งย่างเฮากับบ่ได้ถือท่งย่างใหญ่มาสำเนาะ
แม่น
ตกน้ำพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกขนมเฮาเป็นเป็นธงห้ามไปเป็นแก๊สหรอเป็นหยังไปไกลๆเลยก็จังอะนะเอาให้ซ้ำคนได้มีลายลังอยู่ได้ผู้โอ้
บ่เป็นหยัง มันจักเทื่อน หลายหลังวะ
แม่นเจ็ดห้ามได้บ่ผู้เดียวนี่นะพี่น้อง
บ่ได้นุ่งโทรงบ่นุ่งโทรงให้แหน่เอาอันเอานั่นปกให้แหน่
ชงให้ได้ได้
กินบ่ขนม
เอาชงให้อายน้องเลย
เออเอาอันแพรปกก็ได้บักหลากินบ่ขนม
โอ้ ช่วยอันชงน้องฮะในตัวหัวฮะอัน
กินบ่ขนม
กินขนมบ่
อย่าบอกขนมก่อน
อันนี้อ่าพวกเรามาแต่ส่อง YouTube มีมีครูบาจากฝั่งไทยเพิ่นฝากขนมมาแจก
โอ้
เอาบ่ล่ะ
น่ะโดยด้วยนบไอ้ดูนบไอ้ดูนบไอ้ดูนบละนบนี่นะ
นมเอาเฮ็ดจังได๋นมเอา
ทุญ่าลูกทุญ่า
นบ นบดู
เธอย่า
นบนี่นะ
บักลาทุญ่าลูก
นบด้วยตาไหนนบ
<laughs> อายสบัดนี้เอ้าสิได้กินอยู่บ่ขนมนี่นะ
อะเอาบ่
นบแล้วกันล่ะ
มีผู้เดียวนี่บ่
ไล่คนเลยลูกฮะเข้าไปดำหนามันนี่ฮะยังมาทันมาฮะ
เออ
โอ้อ่ะ
ใจดูเอ้ยคุณขับมันสู่ให้อยู่ดีแพงด้วยลานเด้อมายืน
สาธุ
สาธุ
อ่ะให้ผู้เพิ่นอยู่เทิง
เออ
ใส่เด็กหน่อย
เออนอนนาเมิดแถว
กัดกัดมักซื้อกินหึงอยู่บ่ขนมแบบนี้
ไม่ได้ชื่อกินแล้วลูกบ่มีจักชื่อเอาช่างชื่อไม่ได้ชื่อ
บ่ได้ซื้อบ่
อืมบ่เคยชื่อ
โอ้บ่เคยซื้อเลย
ดีใจบ่เห็นมาเฮามาแจกนี่
อันนี้ขอบมกขอบใจลานเอ้ยเราได้อยู่ได้กินได้ดีใจเลยลูกเอ้ยดีใจ
ดีใจบ่เธอนายอยากให้มาแจกอีกบ่
เพิ่นยังลิ้นอันนี้
ให้มาแจกอีกให้มาแจกเครื่องของให้ดี
โอ้ยอยากได้เครื่องคอบ่เสื้อผ้าบ่
เออเสื้อผ้าบ่
แม่นแหละ
มื้อหน้าเด้อ
อ่า เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาอั่น
มาแจกขนมแจกเชือกผ้าให้ดี
เสื้อผ้าก็มีมื้อหน้าเราสิเอาเสื้อผ้ามาเนาะ
มาแจกให้แน่
รถไทย
เด้รถไถนี่
เอาขนมบ่
อืมใช่
บ่เพิ่นอันนั้นเด้
เอาบ่
เพื่อนบ้าน
เพิ่นอันนั้นเออ
เออ
ไปจังหน่อยเฮือนนั่นก็มีบ่
นี่แม่มันถือผ้าอยู่นะคะในเหือนอะไรจากอยู่ใช้จาก
เออไป
บ่
ไปก่อนมา
ลูกเออเรือเออเรือลงมาได้เหือนนะระวัง
อืมได้พูดได้หนัง
เออแจกผู้ใหญ่ก็ได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นคือบ่ย่างมาเนาะ
อยากได้หักมาหานเลยลูกเอ้ยปากกา
เออ
ไม่ใช่อีกนะ
เด้คือหลัง
ใครแต่ใครแต่ห้ามหอดบอลแจก
แม่น
เลยพ้นหยุดตกแล้วพี่น้องก็เลยแบบว่า
ฝนหยุดตกแล้ว
<laughs> ได้แจก แถวนี้ก็เป็นอีกี
สบายด
หมู่บ้านหนึ่งเนาะชื่อบ้านสลีพี่น้อง
เออขายขนมซื้อบ่ แม่นซื้ออยู่บ่ บ่มีเงินได้สิได้กินบัดนี้บ่มีเงิน อ่ะให้เอื้อยเลือกเอาสามถุง อันนี้เป็นขนมจากฝั่งไทยพระอาจารย์ฝั่งไทยฝากมาแจก
ให้ชื่อว่า
ให้ซื่อๆ
<laughs> เอาของถามว่าซื้อก็บ่มีเงินเนาะก็ให้ซื่อๆ
คันสิซื้อก็เอาเงิน
<laughs> อยู่ผู้เดียวซะบ่ อยู่ผู้เดียวบ่วะ
เอาสองถุงบ่
เอาอีกแล้วแม่ถุงหนึ่ง
เอาเอาอีกถุงหนึ่ง เผื่อเด็กน้อยอยู่ในเรือน
ใจเด้อ
โดยอันอวยพรเพิ่นแหน่ขอบใจเพิ่นแหน่ อันเป็นครูบาจากฝั่งไทยเพิ่นฝากมา
ขอขอบใจเด้อ
หมดแหละ
นี่เด็กน้อยเอาบ่
เอิ้นให้แหน่เด็กน้อย
อีหัดเอ้ย
เอา
เนยนะโอนนะโอนขนม
<laughs> เอิ้นเป็นภาษาเพิ่นเนาะพี่น้องเราก็ฟังบ่เข้าใจ
เนยนะโอนขนม
มาเอาเด้ออีหลามาเอาเด้อมาเอาขนมเด้อเพิ่นเอามาแจก บ่ได้ซื้อ มาเอาขนมเด้อ มาเอาขนมไปกินมาเลยพี่น้อง
แล่นไวๆ
ไวๆเด้อมาบ่ทันหมดเด้อนี่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคำตองหลองบ่
ปั่นสลีสลีปลากล้วยว่าอิหยังก็สลีคาปะเน
คำปะแน่บ่ คำปะแน่เนาะ บ้านคำปะแน่ อยู่ไกลๆบ้านเนาะเป็นบ้านเหนือของบ้านโนนสว่าง
ถ้าว่าเอาเสื้อผ้ามาแจกก็อยากได้อยู่บ่
มื้อหน้ามื้อหน้าเอา
มีเครื่องมีเสื้อผ้าอยู่บ่ เอาบ่คันเป็นเสื้อผ้า เอา
เอาเนาะ มื้อหน้าเอาเสื้อผ้ามา เพราะว่าบ้านอยู่นี่บ่ค่อยมาเนาะแต่ว่าเป็นบ้านที่ทุกข์ยากแต่ว่า
เราผ่านดูแต่ว่าเราบ่ได้
แบบมีมีโครงการมาก็เลยบ่ค่อยได้ได้มา เพิ่นมีโครงการช่วยเหลือ อ่ะมาอันน่ะเอื้อยให้เลือกเอาเอาคนหนึ่งสามถุงเด้อ
เหลือเอาอีหล่ะมาเหลือเอาโลดลูกมักแบบใดมักตัวใดเหลือเอาโลด
อ่ะ เอามามาเลือกเอา
เหลือเอาเลยร้อย
ขนมนี่เป็น เป็นของฝากมาจากครูบาทางฝั่งไทย เอาสามถุงบักล่ะอ่ะเอาตัวใด
นับได้อยู่บ่
เออเรียกว่านำ
เออ
เดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยว
ขอบใจเพิ่นก่อนเอาของเพิ่นแล้วต้องขอบใจ
ขอบใจก่อน ขอบใจนะได้
ขอบใจ
อ่ะเว้าโลดลูกเว้าโลดอัน
มา
ขอบใจเด้อบ่นะ
นั้นไม่ซื่อๆ
อีลามมาก่อน
ไปเว้ยไปเว้ยนั่นตาดูนี่ละขนมนี่นี่
ขอบใจลูก
เอามาพี่ก่อนอีลามมาพี่ก่อน
ขอบใจไปเว้ยหัน
มาขอบใจเพิ่นซื่อๆเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก
ขอบใจซื้อ
ที่ขอบใจ
ๆมันนี่มา
นบ
ไง
ขอบใจใส่ไม้นี่
นบแล้วก็ขอบใจเพิ่นเด้ลูก
มาไว้
เออนบเลยจะขอบใจ
เออ
แต่นั่นนี่เอิ้นขนมไม่ใช่ฮะ
เอาไว้ไว้
<laughs>
ขอบใจ
ขอบใจลูกนบ
นมมือนมมือแล้วก็ขอบใจมันบังเสือยังมา
เออ ปงขนมแม่แล้วก็นบ
เออขอบใจเนยตังขอในขอฟอง
เออบอลบอลนั่นก็ได้ อ่ะปีนาไปทางพุ่น อ่ะปีนามา
ขอบใจว่าสิ
เอาก้อยจืดนี่นะ
อ่ะนี่
เออปาว่าขอบใจว่าสิ
เอาก็โอ้ยจืด
อ่ะว่าดู
ขอบใจ
เอาขอบใจซื้อๆบอกว่าขอบใจซื้อๆ
ขอบใจไปล่ะเออ
<laughs>
แต่นั่นนี่เอิ้นแล้วก็ขนมขอบใจไปเลย ยัง
เอาเว้าสิ
ตีขอบใจตังขออะไรกันล่ะ
ขอบใจซื้อๆคำเดียว
ไปละขอบใจ
เอาว่าบักละเว้าเว้าขอบใจเด้อ
ไปเลยไปไปไปทางที่นู่น
ขอบใจเด้อว่าสิ
เออขอบใจเด้อ
เอื้อยเป็นเอื้อยต้องได้เว้าก่อนอะ
เออ ไปเมียเด็กขอบใจไปแล้วก็ไปคือบ่เฮ้ยเอ้ยหัดในกรีบ่เฮ้ยพูดมาไง
เอาขอบใจละ
ขอบใจ ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
นี่เอ
เอาไว้
อ่ะขอบใจบัดนี้
อยากยังก็ นี่บักลาก็บอกแม่ลูกเอื้อยเว้าเลยดิ
ตะเกยไปบ่
แม่บอกบอกน้องนะแม่
ขอบใจไปหน่อยไปได้ขอบใจไปหน่อย
ได้กินอยู่บ่แบบนี้นะ
เออ
ได้ซื้อกินอยู่บ่อีกละ
ซื้อกินก็ดีเอา
บ่
บักพาดบักพาด
ไป
ได้ซื้อกินอยู่บ่
เด็กบนเจียงจาที่ว่า
เมื่อไรฟันมือวัน มือวัน
ขอบใจเพิ่นแน่
มือวัน
หลำให้ลูกให้อยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ยปานก่อยห่อนี่
ว่าตู้ ดูว่าเลย
ตั้งงปันน่ะเออแต่ละหาปลายไปนี่
อ่ะ โอเคไปเลยเด้อ
ขอบมกขอบใจด้วยลูกเด้อ
โดยโดย
กลางลาน
ว่าเห็นเด็กหน่อยนะหั่น
จังหน่อยแต่ว่า
เฮ็ดนั่นน่ะหันเหือนน่ะนะโชว์เด้อ
พอดีอุ้มมาเลย
<laughs> โอ้ไผ่เด้อระวังพื้นไผ่
ไพ่โซ่
เหือนน่ะ
โอ้เป็นหยัง
ไอ้โชว์แต่หึงเลยโอ้ยโชว์เลย
ผู้ใด
อืม
แม่บ่
แม่หันอยู่เหือน
อืม
โอ้
ไปต่อนะพี่น้องวันนี้
ขอบใจเลยล่ะเอ้ยดีใจ
เฮา โดย
โดยโดย
เฮาไปได้บ่ทางนี้คันบ่
ไปบ่ได้ดอกนั่นนี่ลูกเขา
ได้เอิ้นเรามาก็ได้บ่เรา
เราสู้
เออเราโซ่
ห้องเอาอันนี้ให้เขาตรงนี้เขาห้องเอา
เรามาอันนั้นบ่
เราเป็นได้เราหนังในหลุม
เขาทางนี้ได้บ่วะ นี่
เออเฮาสิลอยเขาในหัวนี่
ได้อยู่เขานี่
นี่พี่น้องทางไป
ออกได้บ่นี่เพื่อนล่างนั่นหัดติเด้
นี่
เห็นบ่
เมียนบอลผู้เราขี่รถถีบมาเมื่อกี้นี่นะ
เออ
ยอมให้ทั้งเทิงอ่ะบ่ ยอมให้ทั้งเทิงดิ
นี่
ทางพี่น้องทางที่เราจะไป
เออ
ดันโดนเนาะพี่น้อง
ถือถือแก๊สใหญ่ น่าจะถือแก๊สน้อย
โอ้นี่เพิ่นปลูกมันใส่เด้นี่เนาะ
แม่นบ่มันยาติ
มัน ลำมัน
เออโอ้มันโยนแก๊สขาดเลย
เอออู้กับทางลุมเอาบ่
สบายดีเด้ขาบทงขนมอยู่
เห็นขี่รถถีบเมื่อกี้นี่
แม่นบ่เจ้าบ่
นำลังไวๆบ่ทัน
เอออ่ะบักลากินบ่ขนมนี่
โอ้เดี๋ยวได้กินขนมนี่ทงเปล่ามันบ่นั่นน่ะเอาบ่ลูก
กินบ่ เอาไหม
<laughs>
ก่อนแล้วพวก
หัวจะหา
แก๊สแล้ว
เอาล่ะอ่ะเอาบ่
ทุเอาทุ
พอแล้วบ่เอาอีกบ่เอาอีกบ่
เอา
ทุ
ทูย่าเห็นได้ทูย่า
ทุญ่าเป็นบ่ทุญ่าเป็นบ่
ทุเว้ย
ทูย่านะได้
โอ้
โอ้เป็นเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
อ่ะ
อีกแล้ว
เอาอีกทุญ่าอีกได้ทุญ่าอีกได้อีก
เจ๊เจ๊
นี่เอาช็อกโกแลตนี่อันนี้บ่เอาอีกบ่
มึง ทุ
ทูย่าอีก
ทุอีกทุอีกบาทหนึ่ง
ทูย่า
โอ้
เด้เขาเหียนแล้วบ่
หมูน้องนิว
ยัง
เอาคือถูย่าเป็นค่ะเอาล่ะ
เออเขา พอชอนเมชอนนี่
เด้พ่อแม่สอนเมื่อกี้พ่อแม่บ่ได้สอนบ่
เห็นขึ้นรถมาน้ำลังกำลังหาไม้อยู่เด้อเว้ย
โดยอ่ะพ่อ
อ่ะผมขอบใจลูก
โดยได้ซื้อกินอยู่บ่แบบนี้นะ
บ่ได้ชื่อกินแต่
บ่ได้ซื้อกิน
ให้ให้ซ้ำทุ่งว่าให้อะไรก็พอเนาะ
ให้หลายๆก็บ่อยากได้หลายกันนี่ล่ะมีเด็กน้อยอีกบ่
เอาผู้ใหญ่กินเป็นนะ
เอาคุณยายกินเป็น
เข้าใจ
อ่าขอบใจเพิ่นเลย
อ่าเนาะ อันน่ะให้อันขอบใจเพิ่นแหน่ขนมไปของ
ขนมจากพระอาจารย์จากฝั่งไทย
พระอาจารย์ฝั่งไทยเพิ่นฝากมา
โอ้ยเอาขอบขอบขอบใจหลายๆเด้อ
ยกมือไว้เพิ่นเนี่ย
ขอบขอบใจหลายๆเด้อค่ะขนมอาจารย์
ด้วยอีพ่อเนี่ย
อ่าเขาบอกขอบใจลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเออให้ให้มันยืนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ให้ได้สั่นได้อันคะแนนคือเพิ่นได้เอาขอขอบใจ
ไปตัวใดไปเฮียนอีกแล้วอีกเลยคะแนนนี่
เออ
ฮะขอบใจหลาย
ใช่
ขนมผาจานฝั่งไทยเพิ่นฝากมาไปกันเด้อ
ต่อเฮากับได้บัดนี้เฮาพอแจกขนมอันนั้นแหละเฮาก็สิกลับขึ้นรถกับพอดีพ้นก็ลงมาอีกเลยเนาะพี่น้อง
แมน คนลงมาอีกแล้ว
พอดีพอดีพ้นลงเนาะพี่น้องแต่นี่ก็ป้าน้องนิวก็พอนางเฝ้ารถเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้บ่ได้นอนรถ
ลานนอนเนาะหลักมาตอนลานนอน
ลิซ่ากับโดยรับรักมาปะเลือกความปะเด้อมันแชทมาผู้ใดอยากได้ขนม
อันนาเอ้ยมีขนมมาแจกผู้ใดอยากกินล่ะออกมาเอาเออ
แล้วแล้วนะพี่น้องคนก็กำลังตกเนาะผู้ใดอันน่ะนบงามๆเด้อผู้ใดอยากกินน่ะเด้อต้องนบงามๆ
เอออันนี้มี
สิเอาผู้ละสิเอาผู้ละจักทงโลกอย่าเผาเด้อให้ให้เอื้อยทีมงานเพิ่นเอาให้เด้อ
อันน่ะให้เลือกเอาคนหนึ่งสามธงเนาะอ่ะ
มีได้มีได้มีมีนะบ่
มา อ่ามีหมีนำ
เอาแก๊ส แก๊สมีลงมานำเนี่ยกุลามัน
เอาคนหนึ่งสามธงเด้อ
มันเอามีแก๊สมีลงมานำเนี่ย
ให้ให้เพิ่นเลือก
มีเอาวะลูก
เลือกทุกเลือกคนละสามถุง
เออได้มีก็มีได้เลือกเอาบ่นี่เด้มี
โอเค อ่ะมีคนละสามก็ได้
เออเอาลูกเลือกเอา
อ่า
เด้นกเลยเด้เดี๋ยวเดี๋ยวกะอันจะใน
เออวันนี้นกรู้จักนกอยู่ อย่าเพิ่มไปเด้อ
อย่าเพิ่มไปเด้อเอาของเพิ่นแล้วต้องขอบใจเพิ่นเด้อเมื่อละบ่หมู่พวกเจ้า
อ่ะ เมื่อละบ่โอเคขนมนี่เป็นของอ่าครูบาฝั่งไทยเพิ่นผางมาบริจาคและพวกเอื้อยเฮ็ด
พระอาจารย์
YouTube รู้จักอยู่บ่ YouTube น่ะแล้วพวกเอื้อยเอาไปแจกแบบนี้อ่ะวันนี้อ่ะเกินนั่นนี่เนาะโอเคเนาะเอามาบัดนี้ซื้อหยังนี่
<laughs>
ซิลิลี่
ซื้อลิลลี่ดีใจบ่
นี่
ดีใจ
เคยได้ซื้อกินเองอยู่บ่แบบนี้
บ่
บ่ได้ซื้อเลย
เด้อ
อ่ะคันขนมแบบนี้มีขายอยู่บ้านเฮานี่ประมาณทงจักพัน
เป็นหยังคือบ่ซื้อ
ทงสามพัน
สามพันแม่นบ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเกินแล้วแม่นบ่
เออ
อ่ะขอบใจเพิ่นในล่ะ
ขอบใจ
อ่ะอวยพรเพิ่นแหน่
ขอให้ร่ำรวย
ก็ให้ร่ำรวย
<laughs>
อ่าโอเคเนาะซื้อหยังอีกล่ะ
กุกกี้
คุกกี้
อืม
โอ้ยอีลาจักปีเลย
สิบปี
เรียนหนังสืออยู่บ่
เฮียน
เรียนห้องใดเลย
ปสี่
ปสี่ซื้อกินอยู่บ่ขนมแบบนี้
โดย เคย
เคยซื้ออยู่
กิน
อืม
ซื้อดุอยู่บ่
ดุบ่ กินดุอยู่บ่
บ่ได้ดุปานใด
เป็นหยังคือบ่ซื้อกินดุดุ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อดีใจบ่วันนี้
โดยดีใจ
ดีใจหลายอ่าโอเคเนาะอ่ะบ่พร้อมไปเด้อเอ้ยสิถ่ายรูปรวมนำซื้อหยัง
ชื่อจันนี่
ซื้อจันนี่อายุจักปีแล้ว
<laughs>
อายุสิบสามปีสามปีแล้วกาซื้อกินอยู่บ่ขนมแบบนี้
โอ้เอาลายเลยเนาะผู้นี้เนาะ <laughs> อืม
เป็นหยัง
บ่เคย
บ่เคยซื้อเลยเป็นหยังคือบ่ซื้อ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินอ่าเนาะดีใจบ่
ดีใจ
อวยพรเพิ่นแหน่ของอันนี้แม่นพระอาจารย์ฝั่งไทยเพิ่นฝากมา
ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเด้อ
อ่าเนาะ
<laughs>
อ่าซื้อหยัง
ชื่อคอย
ซื้อคอยอายุจักปี
อายุสิบสาม
ซื้อกินอยู่บ่ขนมแบบนี้
อืม
บ่ได้ซื้อเป็นหยังคือบ่ซื้อ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
อ่าอวยพรพระอาจารย์แหน่
ให้ร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแรง
โดยมีหยังอีก
เมื่อละบ่
พูดเลย
อืม
<laughs> ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะอ่าอีลาซื้อหยังโป้งหัวเลย
ชื่อนางปิ่น
อ่าเบิ่งกล่องอีละอันอยู่จักปีเลย
สิบอันแปดปี
แปดปี
<laughs>
อ่าซื้อขนมแบบนี้กินอยู่บ่
บ่บ่เคยซื้อ
บ่เคยซื้อเลย ดีใจบ่มื้อนี้
ดีใจ
โอ้เสียไปฝากไผแหน่ขนมนี่
เอาให้เอื้อยเองกิน
เอาให้เองกินโอ้อ่าดีใจแห้งบ่
ดีใจแฮง
ดีใจแห้งเนาะอ่าอวยพรเพิ่นแหน่ล่ะขอบใจพระอาจารย์ฝั่งไทยแหน่
ขอให้ร่ำรวยขออยู่มีแฮงเด้อ
อ่าอันนี้ลูกเจ้าบ่ผู้นี้เบิ่งหน้านี่คือคือซื้อหยังเนี่ย
ซื้อบัตร
ซื้อหยังก็เอ้าแม่นบ่สองบ่โอ้อันนี้คนบ้านเดียวกันละเพิ่นใหญ่ไปอยู่บ่อนอื่นแต่โดนเนาะแล้วใหญ่มาอยู่นี่อีกน้ำท่วมบ่อยู่พุ่นคือได้มาพี่
อะไรมาอะไร
โอ้เมื่ออยู่กันยากเลยน้ำท่วมอ่ะซื้อหยังก็
ซื้อบัตร
ซื้อปัดอ่าได้ซื้อกินอยู่บ่ขนมแบบนี้
บ่
ถ้าอันแม่บ่ซื้อให้บ่
แม่บ่มีเงิน
แม่บ่มีเงินแม่อยู่เมืองนี้เนาะ
แม่เฒ่าแล้ว
ดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
เสียไปฝากให้แม่ขนมนี่
เอาผักแม่
เอาไปฝากแม่เด้แม่ก็อยู่นี่เนาะอ่ะวันนี้ขอบใจพระอาจารย์แน่ที่พระอาจารย์
ก็ เลยก็จะไปดี
ขอให้เราด้วยขอให้สบายดีเนาะอ่ะแม่ขอบใจนะแม่
ขอบใจเด้อลูกเด้อให้ร่ำให้รวยให้หังให้มี
อันนี้เป็น
มาสนับสนุน
เป็นขนมจากอันครูบาอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาก็เลยแบบมาแจกต่อ
จ้า เออ
โดย
เออลูกหางลูกมือลูกหางลูกเยอะนะลูกเด้อ
เดี๋ยวจับเอาแม่ขนม
โอ้ขอบใจละลาย
ด้วย
นี่ขั้นจองก็มีได้กุลาหนึ่ง
แม่จะจะเอามั้ย รู้เลยเอาไป
น่าจะเอินแม่เดินแม่เดินนู่นเล่
บ่เออเอาคือเอิ้นจังซั่น
จักมันนู่นเล่มันเอินแม่
เออมาวันนี้ถ่ายรูปน้ำแน่เนาะมาปินมาทางนี้ก็ได้อะ
แม่เขามาหมดเลยเขามาหมดทุกคนอุ้มขนมอยู่นาพาอยู่ลาวเด้อ
แม่มาถ่ายพี่แม่
ขอบใจหลายเด้อขอไว้เลยค่ะเอาไหม
คอยหยังก็
ขอให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำรวยขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อขอให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อขอให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อขอให้ร่ำรวยขอให้อยู่มีแห้งเด้อ
มาลำรวยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อ่ะ
อยู่ดีมีแห้งลูกล่ะอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเออ
พอพอเพิ่นกันยังบ่โอ้เออพอก็ยังอยู่เนาะโอ้บ่ได้เห็นโดนเลยเนาะลูกหามีไผแน่เกาะ
จอย
หลายแล้วลูก
บ่
ผู้ตำอิดหันซื้อแต่จอย
จือเลย
นั่งจอย
แล้วก็ต่อมาเป็นไง
จอย
นั่งจอยเท่ากี้นั่งหน่อยนั่งเพชร
ป้าลายลิตอนนั้นมีแต่สามคนตัวสี่แล้วบ่โอ้ตะกี้หาเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
จือแต่
ด้นเติบเลย
จือแต่เอื้อยกกหรือหันบ่จือไผจักคน
บ่จือ
จอยได้เอ้ยกกก็ได้
นั่นแหละ
เอาบ่จือแล้ว
เห็นแต่ไปอ้าวแมนบ่แม่นคนบ้านเฮาได้นี่
แห้งเด้อ
ไปก่อนบัดนี้โดย
เด้อเด้อ
ป้าสิบ่เหมือนบ่นี่
ตอนนี้เราก็ขี่รถมาตามเส้นทางสายหลักเนาะพี่น้องเพราะว่าทางที่เฮาแวะบ่อนเริ่มต้นหั้นน่ะมันไปบ่ได้ <laughs> มันทางยากเนาะแต่อันนี้ก็ยากคือกันนี่แต่ทางนั้นยากกว่านี้ไปบ่ได้
ก็สิพอไป ทางไหนมันคุ้มเลย
เป็นนักเที่ยวว่ะ
ก็เลยได้มาทางนี้เนาะ
ค่ะ
บ้านถ้ำพระบ่แม่นบ่นี่
ยังบ่แม่น
ได้เด็กหน่อยฮะ
นี่เด็กน้อย
สองคนเอาทงยางมัด
โอ้ เอ บี
อันนี้กล้วยลวกอยู่พู
เพื่อน ได้เด็กหน่อย
กล้วยลวกอยู่พูเออกล้วยลวกกล้วยลวกอยู่พู
ส่งมาใช่ฮะเสียง
ถอยแลนเลยปุ๊บละ
สิบ่ไปทางนั้นอีกว่าซั่นเขาหรอ
นี่เหือนเขานี่
เห็นบ่
นี่เพื่อนเขา
อืมเอา <laughs> เขาก็สิแลน
เขาเห็นโบ๊ะ
เขาสิแลนกำอีกว่ามั่วนี่น้องแหวดพ้นตก
เขาแล่นไล่กัน
นี่เดี๋ยวมีคนกล้วยลูกอยู่ในตารางเฮือนนี่แล้วก็มีเด็กหน่อยสองคนอยู่นี่เห็นบ่หน่อยพากันโปบเลยน้องคือสิว่าเห็นคนแปลกหน้ามาแล้วเขาย่าน
ไส <laughs> ไปทางใดไปทางใดไปทางพู้นบ่
นี่มาทางนี้ นี่ไกลๆ